สวัสดีครับพบกับคุณครูณัฐสื่อณัฐพลกิจจาธนากรนะครับเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าแล้วนะครับสำหรับสาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรมครับโดยในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับเป็นเรื่องการบริหารจิตและเจริญปัญญาครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีนะครับอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่น่าสนใจและเราเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ทุกวันเลยก็คือการสวดมนต์นะครับแล้วก็การแผ่เมตตาด้วยนะลูกเนาะเพราะว่าการสวดมนต์และการแผ่เมตตาเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองนะครับและรู้สึกนะครับว่าเราเนี่ยแฮปปี้ได้อย่างแน่นอน สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเริ่มที่นะครับมาตรฐานการเรียนรู้สอน หนึ่งจุดหนึ่ง ครับรู้และเข้าใจประวัติความสำคัญศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือและศาสนาอื่นมีศรัทธาที่ถูกต้องยึดมั่นและปฏิบัติตนตามหลักธรรมครับเพื่ออะไรลูกเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตัวชี้วัดนะครับเป็นตัวชี้วัดสอน หนึ่งจุดหนึ่งป หนึ่งทับสี่ ครับเห็นคุณค่าและสวดมนต์แผ่เมตตามีสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิในพระพุทธศาสนาหรือการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือนะครับตามที่กำหนดเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับของบทเรียนนี้ต้องบอกเลยนะครับเรามีจุดประสงค์ข้อแรกนะครับก็คือการอธิบายวิธีการปฏิบัติตนโดยการสวดมนต์และแผ่เมตตา สองครับวิเคราะห์เกี่ยวกับการสวดมนต์และแผ่เมตตาให้ได้และที่สำคัญนะครับข้อที่สามเลยก็คือการเห็นความสำคัญของการสวดมนต์และก็การแผ่เมตตา ชื่อบทเรียนนะครับก็บอกนักเรียนอยู่แล้วว่าบทเรียนนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องของการสวดมนต์ครับการสวดมนต์เนี่ยนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับได้อยู่กับตัวเองมีจิตที่นิ่งนะครับและที่สำคัญเนาะการสวดมนต์เนี่ยนะครับก็เป็นการบอกกับตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนควรจะทำความดีควรละความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใส นะครับเช่นเดียวกันครับบทเรียนนี้ก็ยังจะเรียนเรื่องการแผ่เมตตาครับบทแผ่เมตตาเนี่ยจะช่วยทำให้เรานะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามีความเมตตานะครับเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้อภัยได้นะครับและนี่คือบทเรียนที่เราจะมาเรียนด้วยกันลูก ก่อนอื่นครับเราไปดูเพื่อนๆของเราสองคนนี้กันเขาทำอะไรอยู่ลูก เขากำลัง ประนมมือใช่ไหมครับแล้วเขาทำอะไรอีกลูก ไหว้พระนะครับอ่าสวดมนต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการไหว้พระสวดมนต์เนี่ยนักเรียนสามารถทำในเวลาใดได้บ้างอ่าการไหว้พระสวดมนต์ทำในเวลาใดได้บ้าง อ่าหลายคนบอกว่า หน้าเสาธงตอนเช้าก่อนเข้าเรียนอ่าอันนี้ก็ทำได้ทำที่ไหนอีกทำตอนไหนได้อีก บางคนสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมจะได้นอนหลับลึกนอนสบายเพราะอะไรการสวดมนต์ทำให้จิตเรานิ่งการนั่งสมาธิทำให้เราจิตนิ่งด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการทำสิ่งนี้ก่อนนอนเนี่ยก็อาจจะทำให้การนอนของเราเนี่ยเออหลับลึกขึ้นผ่อนคลายขึ้นนะครับพอมีคุณภาพการนอนที่ดีสุขภาพเราก็ดีด้วยถูกไหมครับต่อมาลูก การสวดมนต์ไหว้พระมีความสำคัญอย่างไรลูก เราสวดมนต์ไหว้พระเพื่อ สวดมนต์ไหว้พระเพื่ออะไรลูก เพื่อทำให้จิตใจของเราสงบนะครับมีสมาธินะครับและแน่นอนพร้อมที่จะเรียนรู้เนาะเพราะอะไรเพราะถ้าเราจิตใจของเราของเราเนี่ยปล่อยวางไปแล้วผ่องใสไปแล้วการรับเรื่องราวใหม่ๆ นะครับการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับย่อมเกิดขึ้นได้ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์ตอนเช้านะครับสิ่งสำคัญกว่าการไปยืนประนมมือบางคนบอกว่าร้อนด้วยเหนื่อยด้วยสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือถ้าเราเนี่ยจิตเราเนี่ย ปล่อยวางจริงๆจิตผ่องใสจริงๆแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะเรียนในเช้าวันนั้นในวันวันนั้นอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคและนี่คือประโยชน์เนาะของการทำให้จิตใจสงบผ่านการไหว้พระสวดมนต์ครับ ครูนะครับจะให้เวลานักเรียนนะครับห้านาทีเนาะลองไปหาเนาะว่าบทสวดมนต์ที่เราสวดเนี่ย สวดว่าอะไรบทสวดมนต์ที่เราสวดเนี่ยสวดว่าอะไร และคำแปลคืออะไรเนาะหลายครั้งเราสวดภาษาบาลีนะครับเราสวดไปไม่รู้ความหมายเลยสวดไปทำไมนะถ้าไม่รู้ความหมายเนี่ยมันอาจจะนะครับส่งผลต่อจิตใจเราได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เต็มที่เพราะเนี่ยหากเราสวดไปแล้วรู้ความหมายนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดความซาบซึ้งเกิดความรู้สึกดีและรู้ว่าเราสวดมนต์เพื่ออะไรนะครับให้เวลาห้านาทีไปหาข้อมูลได้เลยนะครับในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือในหนังสือเรียนของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพอวเชิญจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างลูกหลังจากไปหาข้อมูลมาห้านาทีเนาะการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองสำคัญเสมออย่างที่ครูเน้นย้ำนะครับสำหรับเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระครับอืม มีความสำคัญยังไงสวดทำไมนะหาข้อมูลมาแล้วรู้หรือยัง การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนะครับนักเรียนนอกจากจะเป็นการแสดงความนอบน้อมในพระรัตนตรัยแล้วเนาะยังทำให้จิตใจของเราเป็นไง fresh clean fresh clean ก็คือสดชื่นแจ่มใสนะครับเออเกิด mindfulness มีสตินะครับมีสตินะสัมปชัญญะนะครับดังนั้นเนี่ยในการสวดมนต์ไหว้พระลูกสำคัญมากนะครับและนี่แหละครับคือการบริหารจิตและเจริญปัญญาซึ่งจะนำไปสู่แนวทางนะครับในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ต่อมาครับการบริหารจิตคืออะไรลูกการบริหารจิตและเจริญปัญญา แน่นอนนะครับการบริหารจิตและเจริญปัญญาคือไปหาข้อมูลมาแล้วสิ คำนิยามนะครับของการบริหารจิตนะครับก็คือการที่เราเนี่ยนะมีวิธีการครับมี solution มีวิธีการต่างๆที่ทำให้จิตใจของเรานั้นผ่องใส มีความสะอาดสงบ บริสุทธิ์นำไปสู่การมีปัญญานะครับสะอาดสงบบริสุทธิ์นำไปสู่การมีปัญญาการเจริญปัญญาล่ะลูก ความหมายคืออะไร การเจริญปัญญาก็คือการพัฒนาความรู้นะครับความเข้าใจนะครับจนกระทั่งเราสามารถใช้ความรู้แก้ปัญหาและที่สำคัญเลยก็คือทำให้ชีวิตเราเป็นไงลูก มีความสุขได้นะครับและนี่แหละครับคือความหมายนะครับของการบริหารจิตและเจริญปัญญา ต่อมาครับบทเรียนนี้เนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการ สวดมนต์นะครับการสวดมนต์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นการแสดงความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยใช่ไหมครับอ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็นการฝึกให้เราเป็นคนที่มีจิตใจให้ผ่องใสนะครับและที่สำคัญเนาะพอเรามีสมาธิเราก็จะมีสติพอเรามีสติเราจะทำอะไรก็ย่อมประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะเราเนี่ยนะครับอ่ามามีการตื่นรู้นะครับมีการตื่นรู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับและเราก็จะไม่ประมาทด้วยนั่นเอง สำหรับการแผ่เมตตาครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเมตตาเมตตาคืออะไรลูกการแผ่เมตตานะครับเป็นการแสดงความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะครับด้วยการสำรวมจิตนะครับแล้วก็นึกถึงผู้อื่นนะครับช่วยขัดเกลานะครับให้เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเอื้ออาทรต่อผู้อื่น สำหรับนะครับการสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยนะครับวิธีการอันอันแรกเลยลำดับแรกเลยก็คือการประนมมือทำจิตใจให้สงบนะครับจนเกิดสมาธิ หลังจากนั้นนะครับก็กราบพระรัตนตรัยสามครั้ง เมื่อเรากราบพระรัตนตรัยเสร็จนะครับเราก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและคำแผ่เมตตาครับ จำได้ไหมคำบูชาพระรัตนตรัย สวดว่าอย่างไรนะครับ สำหรับนะครับการบูชาพระรัตนตรัยครับ บทสวดบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยก็เริ่มจาก นะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตามก็คือนักเรียนประนมมือขึ้นมาเลยครับและนักเรียนก็สวดมนต์ตามคุณครูรวมถึงแผ่เมตตาตามคุณครูไปด้วยนะพร้อมไหม พร้อมหรือยังประนมมือขึ้นมาหรือยัง ถ้าประนมคือมือขึ้นมาแล้วนะครับเรามาสวดมนต์นะครับบูชาพระรัตนตรัยกันเลยดีกว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ และนี่นะครับก็คือคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ต่อมาครับเป็นบทสวดนะครับในการแผ่เมตตานะครับ ให้เราเนาะตั้งจิตให้นิ่งนะครับให้เด็กทุกคนนะครับตั้งจิตให้นิ่งนะครับและนะครับระลึกถึงที่เราถึงสิ่งที่เราอยากจะแผ่เมตตาให้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกนะครับเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่นะครับเรามีปัญหาด้วยกันอยู่นะครับให้เราเนี่ยรำลึกถึงสิ่งนั้นและมาสวดพร้อมๆกันประนมมือขึ้นมาเลยนะลูกนะ และสวดตาม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด และนี่แหละครับคือบทสวดแผ่เมตตาที่จะช่วยทำให้ทุกคนเกิดความสบายใจจากการให้อภัยจากการเป็นผู้ให้นะครับให้แก่สิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรให้แก่คนที่มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันและแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่ทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจ เมื่อเราเนี่ยสามารถสวดแผ่เมตตาได้แล้วเราจะมีความสุขกายสุขใจและแน่นอนนะครับเพศภัยต่างๆอันตรายต่างๆเราก็จะแคล้วคลาดได้จากการมีจิตที่นิ่งและมุ่งมั่นนั่นเอง เมื่อนักเรียนนะครับสามารถนะครับสวดมนต์ได้แผ่เมตตาได้นะครับจำได้ไหมบทสวดท่องว่ายังไง มีคนจำได้หลายคนแบบเฮ้ยลืมนะครับอ่ะไม่เป็นไรใครจำไม่ได้นะครับเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า เกมนี้สนุกเวอร์นะฮะเป็นเกมเรียงนะครับบทสวดเป็นเกมเรียงบทสวดนะครับให้นักเรียนนะครับเรียงลำดับเนาะบทสวดมนต์นะครับอ่าเราจะเห็นนะครับบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดหกคำเลยนะให้นักเรียนเนี่ยนะครับอ่าเรียงลำดับนะครับบทสวดที่อยู่ในบัตรคำต่างๆเหล่านั้นให้ถูกต้องนะครับอ่าเพราะว่าบัตรคำเหล่านี้เนี่ยนะไม่ได้เรียงมาถูกไหมเออสลับกันอยู่นะครับให้เด็กๆเนาะมาลองดูว่าบทสวดเนี่ยเริ่มต้นจากคำไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเราลองมาดูบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์ในแต่ละคำเลยดีกว่าเริ่มต้นนะครับบัตรคำใบแรกนะครับบอกว่าพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ บัตรคำใบที่สองครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ บัตรคำใบที่สามนะครับธัมมังนมัสสามิ บัตรคำใบที่สี่สังฆังนมามิ บัตรคำใบที่ห้าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาและบัตรคำใบที่หกครับสวาขาโตภควตาธัมโม ให้เด็กๆนะครับจดบัตรคำนี้นะครับต่างๆนี้ลงในสมุดหรือกระดาษหรือในแท็บเล็ตก็ได้นะครับเมื่อจดเสร็จครับกดหยุดและให้ตัวเองนั้นลองเรียงลำดับนะครับให้ตัวเองนั้นลองเรียงลำดับว่าอันไหนเป็นนะครับบทสวดลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้ารวมถึงบทสวด นะครับสุดท้ายนะครับลำดับที่หกคือบทสวดไหนกดหยุดและทำเลยครับ ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นยังไงกันบ้างเรียงลำดับได้อย่างไรบ้างลูก อ่ะถ้าทำเสร็จแล้วไปดูกันนะจ๊ะ บัตรคำนะครับ คำแรกเลยนะครับก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา บัตรคำนะครับลำดับที่สอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ บัตรคำลำดับที่สามลูก สวาคาโตภควตาธัมโม ลำดับที่สี่ ธัมมังนามัสสา มิ ลำดับที่ห้าลูก สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ และลำดับสุดท้าย สังฆังนะมามิโอเคและนี่แหละครับคือเกมเกมเกมเรียงลำดับบทสวดมนต์นะครับเมื่อเราเรียงลำดับบทสวดมนต์ได้แล้วครูอยากจะชวนเรียงลำดับอีกแล้วครับเรียงลำดับอะไรล่ะทีนี้ครูนัสซื่อแน่นอนนะครับสิ่งที่ครูจะชวนนักเรียนมาเรียงลำดับนั้นก็คือ บทสวดแผ่เมตตาครับ แน่นอนนะครับบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์ทั้งห้าคำนี้นะครับไม่ได้เรียงนะครับบทสวดแผ่เมตตาอย่างถูกต้องเพราะมีการสลับไปมาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากให้ลูกๆของครูนะครับนักเรียนของครูทุกคนเนี่ยเล่นเกมนี้ลูกโดยเอาคำนะครับมาเรียงลำดับให้ถูกต้องลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับให้เด็กๆทุกคนกดหยุดก่อนลูกกดหยุดไว้นะครับและมานะครับเรียงลำดับให้ถูกต้องเรียงอย่างไรอย่าเพิ่งแอบดูเฉลยนะลองทำเองก่อนจะได้จำได้กดหยุดเลยจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างลูกกดหยุดแล้วทำได้ไหมทำได้หลายคนเรียงถูกหลายคนสวดทุกวันบางคนจำได้ตั้งแต่อยู่สมัยอนุบาลแล้วถูกไหมบางคนตอบถูกแน่นอนนะครับเรามาเรียงให้ถูกต้องกันเลยดีกว่าเรียงอย่างไรลูก ลำดับที่หนึ่งก็คือ สัพเพสัตตา ลำดับที่สองอเวราโหนตุ ลำดับที่สาม อัพยาปชาโหนตุลำดับที่สี่ อานีคาโหนตุ ลำดับที่ห้าลูกลำดับสุดท้ายแล้ว สุขีอัตตานังปริหารันตุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้คือบทสวดนะครับที่เราสามารถนะครับนำไปสวดแผ่เมตตาให้อภัยต่อสัตว์โลกนะครับและที่สำคัญจะทำให้เราเกิดความสุขกายสุขใจนะครับสัพเพสัตตาอเวราโหนตุอัพยาปชาโหนตุอานีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุโอเคนะครับเกมเรียงลำดับบัตรคำผ่านไปแล้วนะครับต่อมาครับครูอยากให้นักเรียนนะครับวิเคราะห์นะครับแล้วก็สรุปนะครับประโยชน์ของการสวดมนต์ให้ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของการสวดมนต์ไหว้พระรวมถึงการแผ่เมตตาเนี่ยทำได้อย่างไร ประโยชน์มีอะไรบ้างลูกข้อแรกจิตใจมันยังไง จิตใจพอเราเป็นคนแผ่เมตตาให้อภัยง่ายๆเราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาการที่เราสวดมนต์จิตนิ่งจะทำให้เราทำไมครับ อ่า พัฒนาจิตแล้ว ปัญญาก็เจริญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เกิดปัญญาครับ จิตใจก็จะ เบิกบานจิตใจก็จะเบิกบานแล้วก็มีอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นคนที่มีความประพฤติที่ดีขึ้นเพราะอยู่ในศีลในธรรมนะครับฝึกจิตแล้วก็จะมีสติมีสมาธินะครับเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัยนะครับอ่าผลการเรียนก็ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเรามีจิตที่นิ่งนะจิตที่ผ่องใสปล่อยวางพอฟังอะไรที่ครูสอนนะครับย่อมเกิดความรู้นะครับความคิดอย่างแน่นอนและที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือมีความรอบคอบในชีวิตของเราเนี่ยมากขึ้น หลังจากที่นักเรียนนะครับวิเคราะห์สรุปประโยชน์ของการสวดมนต์นะครับแล้วก็การแผ่เมตตาได้แล้วเนี่ยครูอยากให้นักเรียนมาประเมินค่าบทเรียนนี้ครับอ่าการเรียนบทเรียนนี้มีคุณค่าอย่างไรนะครับผ่านคำถามแรกเลยลูกการสวดมนต์และแผ่เมตตาทุกวันเนาะจะส่งผลดีกับตัวนักเรียนและคนรอบข้างอย่างไร อ่าลองนึกดูถ้าเราสวดมนต์ตอนเช้านะครับก่อนเข้าเรียนนะครับและก่อนนอนนะครับ จะเกิดผลอะไรกับตัวเรา จิตเราก็จะนิ่งใช่ไหมเกิดอะไรอีก การให้อภัยผู้อื่นทำให้เราสบายใจไหมสบายใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราเนี่ยสวดมนต์ และแผ่เมตตาในทุกวันนะครับจะส่งผลให้เราเนี่ยนอนหลับลึกนอนหลับฝันดีนะครับเพราะเราเนี่ยมีจิตที่ปล่อยวางแล้วเนาะมีสมาธิด้วยนะครับและเมื่อเรามีสมาธินะครับพร้อมนะครับที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็มีความตั้งใจในการดำเนินชีวิตแล้วเนี่ยย่อมส่งผลต่อคนรอบข้างด้วยคนรอบข้างก็จะมีความสุขตามเราไปด้วยนะครับหากเราเนาะโกรธกันและให้อภัยกันนะครับแผ่เมตตาให้แก่กันเนี่ยสุดท้ายปัญหาที่มันนะครับรุมเร้าเนี่ยนะครับก็อาจจะคลี่คลายลงได้ง่ายเลยจากการให้อภัยซึ่งกันและกัน เมื่อนักเรียนประเมินค่าบทเรียนนี้ได้แล้วนะครับครูอยากจะชวนนักเรียนนะครับมาปฏิบัตินะครับผ่านกิจกรรมนี้เลย ครูนะครับอยากให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะครับกล่าวบทสวดมนต์ครับโดยนะครับบทสวดมนต์และแผ่เมตตาที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับแล้วก็นำเสนอนะครับการปฏิบัติเนาะลงในแบบบันทึกเราไปดูในแบบบันทึกกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับแบบบันทึกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีนะครับบันทึกว่านะครับตนเองนะครับชื่ออะไรเพื่อนที่ไปสวดมนต์ชื่ออะไรแล้วก็ดูว่านะครับเพื่อนเนี่ยสวดถูกต้องไหมนะครับสวดมนต์ถูกต้องไหม กล่าวบทแผ่เมตตาถูกต้องไหมถ้าถูกต้องให้ติ๊กในช่องถูกต้อง ตัวเราเช่นเดียวกันถ้ากล่าวถูกต้องให้ติ๊กในช่อง ถูกต้องนะครับทำเครื่องหมายถูกในช่องถูกต้องแต่ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องพยายามไปจดจำแล้วก็สวดให้ถูกต้อง หลังจากนั้นนะครับมาตอบคำถามเนาะว่านักเรียนจะปรับปรุงการปฏิบัติตนเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร นะครับและนะครับขณะที่สวดมนต์แผ่เมตตานักเรียนเกิดความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะบันทึกความรู้สึกของตัวเองบางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกสงบ รู้สึกมีสมาธิ นะครับรู้สึกนะครับจิตนิ่ง อ่ะนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรานะครับเป็นผลพลอยได้จากการสวดมนต์นั่นเอง เมื่อปฏิบัติได้แล้วครูอยากจะชวนนักเรียนมาสรุปร่วมกันนะครับพูดพร้อมกับครูณัฐเลยนะครับว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การสวดมนต์ และแผ่เมตตาเป็นประจำจะทำให้มีจิตใจยังไงลูกสงบบริสุทธิ์และช่วยนะครับทำให้ผู้มีจิตใจเป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่น นะครับจิตใจก็สงบเนาะบริสุทธิ์ด้วยจากการสวดมนต์และที่สำคัญฝึกตนเองให้ตนเองเป็นคนมีเมตตาจากการสวดบทแผ่เมตตานั่นเอง กิจกรรมนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ครูอยากให้ทำนะครับคือกิจกรรมชวนทำดีกิจกรรมชวนทำดีกิจกรรมนี้ครับให้นักเรียนเนาะอ่า ลองบอกคนอื่นนะครับบอกเพื่อนๆเนาะแนะนำเขาให้นะครับสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาก่อนนอนให้กับสรรพสิ่งนะครับเช่นเรียนเรื่องนี้ไปแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่บางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสวดได้นะครับแต่ลืมไม่มีเวลาก็ไปเตือนท่านว่าวันนี้สวดมนต์กับหนูไหมคะวันนี้แผ่เมตตากันไหมคะหรือนะครับแน่นอนหลายคนอาจจะมีการโกรธกับเพื่อนอยู่โกรธกับคนที่บ้านโกรธกับพี่ นะครับเดินไปขอโทษนะครับเดินไปนะครับขอโทษให้อภัยเขาการให้อภัยการขอโทษเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมตตาซึ่งจะเกิดประโยชน์กับตัวเราก็คือเราก็จะสบายใจเกิดประโยชน์กับผู้อื่นก็คือผู้นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเรานะครับเขาก็จะพอเขาไม่รู้สึกผิดเขาก็จะมีแรงใจแรงบันดาลใจในการไปทำสิ่งดีๆต่อให้กับสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมไปเชิญชวนนะครับให้กับคนที่เรารู้จักนะครับสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตารวมถึงอย่าลืมนะครับไปให้อภัยนะครับให้อภัยคนรอบข้างที่เราโกรธอยู่สมมุติทะเลาะกับเพื่อนเรียนคลิปนี้จบไปแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่ก็ตามนะครับแต่ถ้าเราให้อภัยได้ประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนและนี่คือกิจกรรมชวนทำดี Happy Happy แน่นอน เมื่อชวนทำดีได้แล้วนะครับครูอยากให้นักเรียนมาประเมินความรู้อีกแล้วผ่านการทำข้อสอบครับโดยข้อสอบข้อแรกเนี่ยถามนักเรียนว่าการบริหารจิตเพื่อให้เกิดสมาธินะครับปฏิบัติได้อย่างไรการบริหารจิตเพื่อให้เกิดสมาธิหนึ่งเลยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันสองทำการบ้านส่งครูเป็นประจำทุกวันสามเล่นกีฬาเป็นประจำทุกวัน จิตเนาะเป็นเรื่องของจิตเนาะจิตเนี่ยมันก็คือต้องนิ่งจากภายในเนาะการทำบ้านทำการบ้านส่งครูการเล่นกีฬาก็เป็นสิ่งที่ดีไหมนักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมดีแต่การที่จะทำให้จิตเราเนี่ยผ่องใสนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกวันเพราะเป็นการบริหารจิตเบื้องต้นนะครับที่ทำได้นะครับก่อนเข้าเรียนก็ทำได้ก่อนนอนก็ทำได้ อีกหนึ่งข้อลูกที่ครูอยากให้นักเรียนตอบคำถามให้ได้ก็คือการเจริญปัญญาลูกส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไรการเจริญปัญญาส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไรข้อหนึ่งครับพบกับปัญหาและอุบัติอุปสรรคต่างๆเนาะพอเจริญปัญญาปุ๊บสวดมนต์ปุ๊บปัญหามาเลยปัญหาถาโถมเข้ามาเลยได้ไหมลูกไม่ได้สองเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเออไม่ต้องออกกำลังกายนะนั่งสวดมนต์สุขภาพแข็งแรงแน่นอนถูกไหม เออก็ยังสงสัยอยู่ใช่ไหมหรือข้อสามครับการที่เราเนี่ยเจริญปัญญาแล้วมีจิตที่นิ่งแล้วมีปัญญาแล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้ อ่าตอบข้อนี้แหละเก่งมากนะครับดังนั้นข้อสอบข้อนี้ตอบข้อสามนะครับการเจริญปัญญานะครับเป็นการทำให้เราเนี่ยมีสติที่มากขึ้นสามารถแก้ปัญหาต่างๆที่ขวางทางอุปสรรคต่างๆที่ขวางทางในการดำเนินชีวิตของเราได้และการเจริญจิตนะครับและการเจริญปัญญานะครับการพัฒนาจิตและการเจริญปัญญาในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้มีจิตที่นิ่งนะครับการสวดมนต์ทำให้เราเนี่ยมีสติการแผ่เมตตาทำให้เราเป็นคนมีเมตตารู้จักให้อภัยบางอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเราให้อภัยได้ประโยชน์ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครเลยนอกจากตัวเราเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมพัฒนาจิตและเจริญปัญญาเพื่อชีวิตที่ก้าวหน้าของนักเรียนสำหรับเทปนี้ บ๊ายบาย